สวัสดีจ้ามื้อนี้กับพี่ใหม่ พี่ใหม่มีคือจะกินพิซซ่าพี่น้องก็เลยสั่งพิซซ่ามากินพี่น้อง Frutti mare ว้าว เห็นบ่พี่น้อง มาเด้อมากินกับพี่ใหม่เด้อฮ้อนๆพี่น้อง เขาหั่นให้มาเรียบร้อยพี่น้องเห็นบ่เขาหั่นให้เรียบร้อย เดี๋ยวพี่ใหม่สิซูมให้เบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะพิซซ่านี่แซ่บๆพี่ใหม่มักพี่น้อง นี่เห็นบ่ ก็สิมีกุ้งมีปลาหมึกก็มีเขาเอิ้นหยังน้อ ก็มีหอย แมงภู่นำพี่น้อง แซ่บพี่น้องอันนี้ Frutti mare นี่แซ่บแซ่บเด้อ หอมหอมพี่น้องร้อนๆเลยเขาเพิ่งมาส่งบางยานี่ มาเด้อมากินกับพี่ใหม่เด้อจะแซ่บๆนำกัน พิซซ่า พี่น้อง เดี๋ยวพี่ใหม่สิให้อัน เดี๋ยวพี่ใหม่ นี่เขาหั่นให้พี่น้องเห็นบ่เขาหั่นให้ ชิ้นบักใหญ่ นี่ ว้าวพี่น้อง นี่พี่น้องพี่ใหม่ใส่ นี่พี่ใหม่ใส่มือจับเลย นี่ นี่มาเด้อมากินกับพี่ใหม่แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องนี่ เห็นบ่ ซิมซิมพี่น้องซิม เดี๋ยวจักมื้อพี่ใหม่สิกินให้เบิ่งอยู่พี่น้อง น้องคนนั้นเพิ่นขอมาเพิ่นว่าพี่ใหม่กินให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่า อืม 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 อืมแซ่บพี่น้อง เขาบ่ใส่หอยเลยมื้อนี้คือบ่เห็นเนาะ แต่เก่าเขาใส่หอยอันนะ หอยหยังล่ะพี่ใหม่ก็ลืม นี่พี่น้องมามามากินอีกเนี่ย อืม แซ่บๆ บัดเขาเฮ็ดแล้วแซ่บเบิดนั่นแหละถ้าซื้อเขาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าพี่ใหม่บ่เคยเฮ็ดพิซซ่าจักเทื่อดอกพี่ใหม่ พี่ใหม่เฮ็ดบ่เป็นพี่น้อง อืม ถ้าอาหารไทยเฮ็ดเป็นอยู่แต่บัดนี้พี่ใหม่เฮ็ดบ่เป็น มาเด้อมากินกับพี่ใหม่เด้อจะแซ่บๆนำกันพี่น้องแซ่บๆนำกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามพี่ใหม่ด้วยจ้ะเด้อ อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดติดตามให้พี่ใหม่ด้วยนะคะ จะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย